นะก็จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับที่ ระลอกสองนี่เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับมันเป็น เรื่องที่เร่งด่วนมากๆแล้วมันก็แพร่ไปในหลายจังหวัดนะครับแต่ว่าสถานการณ์ที่จังหวัดสมุทรสาครเนี่ยเนื่องจากมีผู้ที่ติดเชื้อเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าในส่วนของหน่วยงานกำกับดูแลด้านประกันภัย แล้วก็ภาคอุตสาหกรรมประกันภัยเนี่ยเราจะทำยังไงที่จะช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนที่นั่นไม่ว่าเขาจะเป็นคนไทยหรือว่าอาจจะเป็นแรงงานต่างด้าว ทุกคนก็ผมคิดว่าก็ได้รับความเดือดร้อนนะครับเพราะฉะนั้นก็ วิธีการที่เราทำ อันดับแรกเลยก็คือมาดูว่า มาตรการทางด้านของประกันภัยเราจะไปช่วยอะไรบ้าง เราก็เร่งสำรวจนะครับว่า ผู้ที่ ติดเชื้อเนี่ยมีใครทำประกันหรือเปล่าแต่ว่าด้วยความยากลำบากเนื่องจากว่า รายชื่อต่างๆเนี่ย จังหวัดเขาอยากจะเก็บเป็นความลับนะครับ เราก็ไปขอมาจนกระทั่งได้รายชื่อจำนวนหนึ่งเขาค่อยทยอยเข้ามาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลเพื่อไม่ให้ผู้ที่ได้รับ ที่ที่มีได้รับการแพร่ระบาดติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยได้รับผลกระทบ ทางด้านจิตใจเพราะฉะนั้นเราก็ ทยอยตรวจ กับทางภาคอุตสาหกรรมประกันภัยไทยนะครับ ส่วนสิ่งที่เราคิดว่าเราสามารถทำได้เลย ก็คือเรื่องของการ ระดม ทุนทรัพย์หรือสิ่งของมาช่วยเพื่อจะ เร่งบรรเทา ความเดือดร้อนในเบื้องต้นก่อนนะครับซึ่งจากการที่เราสอบถามไปเนี่ยทางจังหวัดก็ขาดแคลนพวกเครื่องอุปโภคบริโภค นะครับแล้วก็ทุนทรัพย์ในการที่จะไป ดูแลเรื่องของการคัดกรองต่างๆนะครับซึ่ง ขณะนี้เราก็คงทราบดีว่ามีการตั้ง โรงพยาบาลภาคสนามขึ้นมานะครับเราก็เร่งช่วงนี้ก็ต้องต้องเรียนว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างกระทันหันนะครับ เราก็ได้คุยกับทั้งท่านนายกสมาคม ที่เกี่ยวข้องกับประกันภัยทุกสมาคม ทุกสมาคมก็ยินดีให้ความร่วมมือ นะครับรวมทั้งพวกศิษย์เก่าวปสซึ่งขณะนี้ต้องต้องเรียนว่าเรามีหลายรุ่นแต่ว่ารุ่นพี่เพิ่งจบไปเนี่ย ขณะนี้รวมพลได้ง่ายกว่านะครับก็เลยในเบื้องต้น ก็เลยในส่วนของนักศึกษาก็เลยได้นักศึกษาที่เพิ่งจบหลักสูตรซุปเปอร์วปสรุ่นที่หนึ่งไป แล้วก็มาเร่งในการที่จะ รวมตัวกันเพื่อที่จะมอบ สิ่งที่เราได้รับมา ให้ทางจังหวัดสมุทรสาครนะครับซึ่งตอนแรกก็คิดว่า จะเดินทางไปไหม ซึ่งหลายคนที่อยากช่วยเราแต่เขายังคิดว่าเขายัง ไม่ค่อยอยากไปแล้วก็ทางจังหวัดเองก็ไม่ค่อยอยากให้คนเดินทางเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็คิดว่าเราส่งของไปก่อน เงินโอนไปตามทีหลังแต่ไว้ใช้ช่องทางทางด้านของอิเล็กทรอนิกส์นะครับในการติดต่อสื่อสาร กับทางจังหวัดเพื่อให้เขาทราบว่าเรามีความช่วยเหลือ ซึ่งตรงนี้ต้องเรียนว่ามันเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับ แต่ว่าเชื่อว่าน้ำใจต่างๆจากภาคอุตสาหกรรมประกันภัยต่างๆเนี่ยหลังจากที่วันนี้เราได้เริ่มแล้วเนี่ยมันก็ยังมี ทางอุตสาหกรรมประกันภัยในรายบริษัท ซึ่งเขาก็อยากจะช่วยเหลือ หรือนักศึกษาศิษย์เก่าวปสรุ่นอื่นๆเขาก็อยากจะช่วยเหลือซึ่งทางสำนักงานคปภ.ก็พร้อม แล้วแต่ว่าทาง อุตสาหกรรมประกันภัยไทยท่านจะติดต่อแล้วก็ บริจาคเงินไปเองนะครับหรือมาร่วมกับเราเราก็ยินดีเพราะผมเชื่อว่าคงต้องมีการช่วยเหลือต่อนะครับแล้วก็ทางจังหวัดเองก็ขาด เรื่องของทุนทรัพย์เป็นจำนวนมากที่จะต้องดำเนินการเพื่อช่วยเหลือประชาชนในจังหวัดครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านที่ได้กรุณามาช่วยทำข่าว แล้วก็จะได้กระจายข่าวอย่างน้อยที่สุดก็ทางจังหวัดสมุทรสาครคนที่อยู่ที่นั่นเขาก็จะได้ทราบว่าคนที่อยู่ในจังหวัดอื่นๆเนี่ย มีความห่วงใยและส่งกำลังใจไปให้เขา เพื่อเขาจะได้ ปีเก่าจะสิ้นสุดไปแล้วปีใหม่กำลังจะมาอย่างน้อยที่สุดเขามีความ ทุกข์กายแต่เขาไม่ทุกข์ใจเพราะยังมีคนไทย อีก ทุกๆส่วนทุกๆภาคที่พร้อมที่จะให้การสนับสนุนและคอยเป็นกำลังใจให้เขาครับ
นะครับผมเรียนถามนิดนึงว่าสำหรับในแง่ของคปภเองนะครับผู้ที่ทำกรมธรรม์เอ่อภัยโควิดเนี่ยคือเราเราจะช่วยพวกที่ป่วยโดยเฉพาะเรื่องคนไทยอย่างไรบ้างและมีมาตรการอย่างไร
ครับก็ในเบื้องต้นนี่ก็คือ ทางจังหวัดเนี่ยจะมีเขาจะรู้ข้อมูล ใครทำประกันโควิดบ้างนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดเราได้ ทราบเราก็เร่งประสานกับทางสมาคม นะครับแล้วก็ถ้าเกิดพบว่ามีการทำประกันโควิดก็เร่ง ในการจ่ายถ้าเข้าเงื่อนไขต่างๆก็เร่งถ้ามันมีปัญหาต่างๆเราก็มีศูนย์เฉพาะกิจดูแลเรื่องนี้อยู่แล้ว แต่เท่าที่ตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ย ทำกันน้อยมาก ครับเพราะว่า เป็นแรงงานต่างด้าวเยอะ ครับทำกันไม่เยอะนะครับแต่ว่ามันก็มี ก็คิดว่าถ้าเกิดทุกคนหลายคนมีระบบประกันภัยมาช่วยบริหารความเสี่ยงเนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็จะได้รับการเยียวยาในระดับหนึ่ง นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างที่ทางจังหวัดเขาทยอย เขาค่อยๆส่งมาจำนวนที่เขาส่งมา รายชื่อต่างๆเนี่ยแต่ละแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยมีจำนวนไม่มากนะครับแต่ว่าเราก็ยังประสานงานกับทางจังหวัดสมุทรสาครอย่างใกล้ชิด รวมทั้งได้สั่งการผมเองก็ก็ต้องเรียนว่าได้ทำกลุ่มไลน์ของผอ.ภาคผอ.จังหวัดทั่วประเทศเลยเป็นเป็นกลุ่มไลน์แยกต่างหาก แล้วเขาก็จะรายงานสถานการณ์ในทุกจังหวัดให้ผม นะเพื่อจะได้ทราบ แล้วก็ได้มีการสั่งการว่าในส่วนของประกันภัยเราทำทำได้ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเราก็คือถ้าใครใครทำประกันโควิดถ้าเราทราบ แล้วเราก็เร่งกระบวนการในเรื่องของการจ่ายค่าสินไหมทดแทนแต่ว่าตอนนี้ที่ที่ค่อนข้างลำบาก ถ้าเกิดว่าผู้ผู้ที่เขาติดเชื้อเนี่ยเขาไม่ได้ประสานมาโดยตรงเนี่ย ทางเป็นเรื่องของทางจังหวัดเนี่ยคือผู้ติดเชื้อเองก็ไม่ค่อยอยากที่จะเปิดเผยถูกไหมฮะทางจังหวัดเองก็ไม่ค่อยอยากจะให้รายชื่อเราก็ไปขอมา แล้วก็พร้อมกับ ที่เขา บอกว่าจะต้องมีมาตรการในการรักษาความลับในส่วนนี้มันคนที่จะรู้ก็คือ คนไหนทำประกันในบริษัทประกันภัยเนี่ยที่เขาจะต้องจ่ายค่าสินไหมทดแทนเนี่ยเขาจะรู้แต่ปัจจุบันต้องเรียนว่า ยังจำนวนค่อนข้างน้อยนะครับที่เราพบนะครับ
ขออนุญาตครับท่านเลขาครับ
ครับ
คือกรณีนี้ฮะ ผมอยากให้ทางคปภ เอ่อดูแลเรื่องของกรณีผู้บริโภคอะ ถ้าเกิดไปซื้ออาหารทะเล ทำยังไงให้ผู้บริโภคได้มั่นใจว่าซื้ออาหารทะเลแล้วเนี่ย ทำประกันได้หรือไม่ นะครับ ก็คือเมื่อกี้คุยกับทางท่านผอส่วนหนึ่งแล้วท่านบอกว่า ต้องเป็นกรณีที่ เอ่อผู้เอาประกันซื้อ ถ้าเกิดผู้ผู้ขายนะฮะ เวลาลูกค้าซื้อกุ้งไปหนึ่งโล อาจจะแจกสิบบาทได้ไหมฮะในการซื้อกรมธรรม์ใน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 ตัวที่ประกันสามพันเนี่ยครับ หรือหรือยังไงได้บ้างครับ
ก็อันนี้ ครับอันนี้ตอนนี้ต้องต้องเรียนว่าเราก็มี <coughs> ตอนนี้เรามีเรื่องของ ประกันภัยปีใหม่
ครับ
นะครับสิบบาท New Normal Plus
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเป็น เป็นประกัน พี เอ ประกันอุบัติเหตุแต่ว่า
ครับ
ด้วยการบูรณาการกันเนี่ย เราก็รวม
ครับ
ประกันโควิดเข้าไปด้วยนะครับถ้าเจอนะตรวจปุ๊บเจอปั๊บนะถ้าพ้นระยะเวลารอคอยเนี่ย ถ้าเกิดเจอว่าผลเป็นบวกก็คือติดเชื้อเนี่ย บริษัทประกันภัยก็จะ จ่ายให้ สามพัน บาทนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนอกจากเขาจะซื้อเองได้แล้วเนี่ย ก็ยังมีในส่วนของกลุ่ม อุตสาหกรรม ทางด้านของธุรกิจนะครับที่เข้ามาร่วมกับเรา มีหลายบริษัท นะครับที่ทางสื่อก็คงจะทราบอย่างน้อยที่ผมจำได้ เอ ไอ เอส
ครับ
Counter Service นะครับ Black Canyon อีกหลายๆบริษัท ถ้าหากว่าไปใช้บริการเหล่านี้ นะครับก็สามารถที่จะ ได้ประกันสิบบาทหรือถ้า บริษัทธุรกิจ หรือกลุ่มผู้ที่มีความสนใจ นะครับอาจจะเป็นกลุ่ม มูลนิธิกลุ่มสมาคมต่างๆเนี่ย ที่เขามีความสนใจ เขาสามารถรวมตัวกันแล้วก็ไป ซื้อเหมือนกับเป็นประกันภัยกลุ่มได้
ครับ
จากบริษัทที่ มี เสนอกรมธรรม์ประกันภัย New Normal สิบ บาท New Normal Plus นะครับซึ่งมีหลายบริษัทมากก็อยากให้ทางพี่น้องสื่อมวลชนได้เผยแพร่ไปด้วย ระยะเวลาที่เราเปิด ว่าให้มีการสามารถซื้อหรือแจกได้เนี่ยประกันสิบ บาทเนี่ยก็คือตั้งแต่หนึ่งธันวาคมไปจนกระทั่งถึงสามสิบเอ็ดมกราคม นะครับปีหน้าแล้วถ้าเราถ้าซื้อหรือว่าได้รับแจกเนี่ยนะครับแล้วประกันภัยมีผลเนี่ยก็จะคุ้มครองไปนับไปสามสิบวันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คิดว่าอยากเชิญชวน หรือจะไปติดต่อประสาน หลายโบรกเกอร์ก็หลายบริษัท นะครับมีมีหลายโบรกเกอร์หลายบริษัทก็อยากจะให้พี่น้องสื่อมวลชนช่วยกรุณาหรือ พี่สงกรานต์นะครับได้ช่วยกรุณาเผยแพร่ไปในรายการด้วยซึ่งผมเชื่อว่า
ครับครับ
พี่น้องประชาชนหลายคน อาจจะทราบแต่หลายคนก็ยังไม่ทราบ